สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยคำถามแรกกันเลยนะคะ คำถามแรกเป็นคำถามข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 19 ปีค่ะ
โรคประจำตัวมีหรือไม่หรือว่ามีโรคประจำตัวเป็นโรคอะไรคะ
เป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบ
ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
เป็นนักศึกษา
คุณรับประทานอาหารรสจัดเผ็ดจัดหรือไม่คะ
ไม่ค่ะ
คุณดื่มเหล้าหรือดื่มกาแฟเป็นประจำหรือไม่คะ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงที่ผ่านมามีเรื่องไม่สบายใจหรือกลุ้มใจหรือไม่คะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ เรามาเป็นคำถามต่อไปกันเลยนะคะคำถามต่อไปจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับอาการที่เป็นค่ะ ในคำถามมีอาการอะไรบ้างคะ
ปวดท้อง แสบท้อง คลื่นไส้ แล้วก็อาเจียนค่ะ
แล้วอาการที่เป็นนี่มีอาการปวดท้องบริเวณไหนคะ
บริเวณท้องส่วนบนเหนือสะดือค่ะ
ปกติแล้วเวลากินข้าวอิ่มหรือหิวข้าวเนี่ยจะมีอาการปวดท้องหรือไม่คะ
เวลากินอิ่มมากๆจะปวดท้องเหมือนอยากจะอาเจียน ส่วนเวลาหิวก็จะแสบท้องปวดบิด
แล้วเวลาที่กินอาหารไปเนี่ยจะมีอาการจุกเสียดหรือไม่คะ
มีอาการจุกเสียด
นอกจากมีอาการปวดท้องแล้วยังมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วมีอาการแสบร้อนท้องหรือว่าจุกแน่นหรือไม่คะ
มีอาการปวดท้องเวลาที่กินอาหารไม่ตรงเวลาหรือว่าแบบเวลาที่หิวมากๆ
ค่ะ มีอาการหิวข้าวบ่อยกว่าปกติหรือไม่คะ
มีอาการหิวบ่อย
มีอาการท้องเสียหรือว่าท้องผูกร่วมด้วยไหมคะ
มีอาการท้องเสียบางครั้ง
แล้วมีอาการถ่ายเป็นสีดำร่วมด้วยหรือไม่คะ
มีอาการถ่ายเป็นสีดำบ้างบางครั้งบางช่วงค่ะ
นอกจากนี้แล้วยังมีอาการตาพร่าหรือว่าคลื่นไส้ร่วมด้วยไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ เรามาเป็นคำถามถัดไปกันเลยนะคะ คำถามถัดไปจะถามเกี่ยวกับระยะเวลาที่เป็นค่ะ จากการที่เป็นโรคเนี่ยเริ่มมีอาการปวดท้องตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ทุกเช้าหลังจากตื่นนอนจะมีอาการปวดท้อง
มีอาการปวดท้องช่วงเวลาไหนบ้างในแต่ละวันคะ
เช้า 7:30 ถึง 8 โมง แล้วก็ช่วงเที่ยง 12 โมงถึงบ่ายโมงค่ะ
แล้วช่วงไหนบ้างคะที่มีอาการกำเริบ
ตอนเที่ยงจะมีอาการปวดท้องร่วมด้วยหากไม่ได้กินข้าวก่อน 12 โมงค่ะ มันจะมีอาการคลื่นไส้
และช่วงไหนบ้างคะที่มีอาการดีขึ้น
ช่วงเย็นและกลางคืนจะไม่มีอาการปวดท้อง แล้วก็จะไม่มีอาการหิวค่ะ
ต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับประวัติการรักษาแล้วก็การใช้ยาค่ะ ค่ะ คุณเคยกินยาอะไรมาบ้างแล้วคะ
ยาลดกรดในกระเพาะอาหาร ยาเคลือบกระเพาะอาหาร ยาลดอาการคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ยายับยั้งการหลั่งกรดค่ะ
ผลจากการใช้ยาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆ
แพทย์ให้การรักษาอย่างไรบ้างคะ
หมอให้ยามารับประทาน แล้วก็ให้กินข้าวให้ตรงเวลา เลี่ยงการกินอาหารรสจัดค่ะ
และสุดท้ายแล้วเนี่ยผลการรักษาเป็นยังไงบ้างคะ
มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆ